และ Miss Grand Phuket 2024 Presented by Blue Tea Phuket และ IDL Hospital ได้แก่ Miss Grand Phuket 2024 ได้แก่หมายเลข 14 ลินมารินชระอนันต์ นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Grand Phuket 2024 ได้แก่หมายเลข 17 เฟรม ธนวันแก้วศรีครับ
และ Miss Grand Phuket ในปี 2024 จะได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้นะคะ ได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎเพชรประดับไข่มุกแท้ประจำตำแหน่ง The Spirit of Andaman จากอมร by Phuket Pearl Group จำกัดค่ะ และเป็นคนแรกของประเทศไทยที่จะได้ครอบครอง The Golden Phuket Grand Ribbon ทองคำแท้ สัญลักษณ์ประจำตำแหน่ง Miss Grand Phuket มูลค่า 500,000 บาทจากทีมภูเก็ตค่ะ เงินสดมูลค่า 150,000 บาทจากร้านอาหาร